สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทีมงานวัยรุ่นร้อนแรงครับวันนี้เยอะครับ เราจะย้ายต่อรังเดียวครับ
บรรลาครับขบรรลาครับ
<laughs> พอดี พอดีกู้มันพันกอบครับเลยได้เมนู เห็ดสองตัวครับ
บ่ว่างครับพี่น้อง ถ้าเกิน
วันนี้วันนี้ทีมงานชุดใหญ่ครับ
ว่างครับ
เดี๋ยวจะไปย้ายรังต่อพอดี
ว่าเออตัวตอนนั้นมันปวดปาก
พี่ทอนครับ
ว่ามี
พี่ทอนนี่ไปเห็น รังต่อรังนึงครับว่าจะไปเก็บเห็ด เดี๋ยวเราไปดูหน้างานเลยครับวันนี้เราจะไปย้ายรังต่อมารังนึง เอาไป
มาถึงแล้วครับห้างต่อแล้ว เดี๋ยว
โอ้แต่ว่าขึ้นใหญ่เลย
มาเบิ่งอุปกรณ์ครับผม
ขึ้นใหญ่เร็ว
หัวหมดแล้ว อุปกรณ์เราก็เหมือนเดิมครับ
ตามห้องเอามือนั่นหมด
น้ำมันกับสำลีแล้วก็ไก่ครับ
นี่ตกใจ
วันนี้ทีมงานเราก็มา
มา
สองสี่หก เจ็ดคนครับ
เดี๋ยวหน้าใหม่นิดหน่อยครับ
ครับ
หนาไม่วะ
พันต้นครับพันต้นพันต้นส่วนมากไม่ค่อยได้มาหรอกครับคาตะกรีดยางครับ เท่าแก่เท่าแก่สวนยาง
ฟันจอย
พันจอยครับ
พันจอยต้นบนพันต้นต้น
บ้านจอย
มีคนเห็นฮะนาท่อน
นี่ครับพี่ทอนครับเป็นคนเห็นครับ แล้วก็ผมครับแล้วก็
ฟันโจ
พันโจครับหัวหน้าใหญ่ ไม่มีตัวออนไลน์ด้วยพี่ทอน
นี่นะครับ อุปกรณ์เดิมครับ
บ่เป็นหยัง เขาเอาไปเลี้ยงไว้แล้วพวกช่วงที่เกี่ยวเขาผมยังเอา
อ๋อก็เดือนหน้าก็เอาตัวก็เอาอาทิตย์หน้านี่ก็เอาตัว
ก็ฟาก ฟากจากอัน สินนี่ไปพูนจากสองสินผมก็จังนำ
เออเอามันได้สักก่อนค่อยไปคุยเรื่องสิเอาเอาตอนนั้นตอนนี้
ขนมครับ
งากิ้วต้น
<laughs>
แต่ว่าขนมนะ
อุดซะก่อนค่อยเบิ่งกันได้ดอกพวกนี้
น้ำมันซินครับ เหมือนเดิมครับ
น้ำมันเบนซินครับเผาตี
เผาครับ
เป็นสินครับสำลีครับไฟครับบ่
ไฟไฟ
ไม่ซาวครับบ่
ขออย่างเดียวที่เขา
มาต้องผีมยังไงลอง
เพียมาเพียบงบสีไปเด้มืออยู่
ลองมานี่ยกเดเข้าไปนี่
ทั้งนั้นมันติดต่ำงาเด้
บักกำไปใส่ต้องใจโล่งที่สุดเลย
ท่านเห็นหู
มันบ่เป็นสำลีตัวดี
หูญี่ปุ่นหูญี่ปุ่น
โอ้ยอันเก่าตัวหันอันบ่บ่อมน้ำมันตัวเดือดแลนจวกโอ้ย
หูญี่ปุ่น
บ่มีหมด
นี่นี่
ผมก็ไปอุดหมดแล้ว
อืมเป็นยังอ่อนอยู่
ตีกตีกเออพันพันร่องพัน
อันเดียวกันนี่
พันเอาเทใส่กลางๆเอา
นี่พันหน่อยๆเด็ดหัว
เอออันนั้นมันอันนั้น มันบ่อม มันไก่มันไก่
บอครับมันเป็นใหญ่สังเคราะห์
เออนั่นแหละ
มันเป็นมันนอน
หูใหญ่บ่อยู่นี่
ว่าหูหน่อยตัวออนไลน์เลย
หัวมือน่ะ
นั่นละเจ้ากับพันน้อยๆแล้วก็จิเผินรถ
นี่ไงผม
แต่ว่าจับไว้เอาหามันยามันหลุดตัวหนึ่ง
ได้ถุงมาบ่
ร่อง หามันหลุดกันนั่นมันบ่เป็นนุ่นดี
เออ
เนี่ย
ตีงแล้วนี่งานนี่ระวังมันออกมาแล้วดิเห็นบ่ออกมาแล้ว
ตีงามึงตัวอยู่หัน
บ่ละจงยัง
บ้าบ่
ออกมาแล้ว
เนี่ยตีงดูเนี่ยตีงดู
ออกมาแล้ว
ปิดไฟแล้วก่อนนะมันเข้าไปก่อน
ยัง
มันสิหลงเหลียแม่
ยังบ่แบต
นี่ยังอยู่อยู่ต้นน่ะ
พญามันสิ มันสิเป็นก็ยังห้างซุ่มเอาไปน่ะมันสิเป็นบ่ใหญ่
อ๋อ
เอามันไปบ่เบิด
ทำการอุดครับ อุดนะ
ตัวข้างนอกมีสองตัวนะครับ
เห็นไหมน่ะ
คือบ่อยมันเข้าไปก่อน
เข้าไปแล้ว
บีบ
ยัดไปมัน
บีบเข้าไปรถวะลำมัน
ใช้ไงอ่ะ
อย่าเพิ่มบูไหล
อย่าเฝ้านั่นเด้อบ่มันงานไรดิเฝ้าใจเย็น
ถืองามัน
ลองลองอีพีไฟฟ้าพี่ดิ
เอ้าลูกสองลูกอ่ะออกตัวนึงครับ
เออผมยังเอาซอมบี้
นี่ นั่นอย่าว่ามันเป็นตัวตัวนี่ห้างมันนี่
ดำหัวไหลกูเลย
หาเรื่องบอกว่ามันเข่า
<laughs> โอเค
อยู่ใส่วะ
ทุกคน
หัวเดียว
บอกว่ามันเข่าไปทุกคนก็ยังอุ่นอยู่
เองดอกเดียวก็โอเคแล้วอยู่ปะ
บักกอบบ่มาเนาะยุกขาตรง เอ้ย
ต่อไปไป
ทั้งหลังทั้งหลัง
ระวังเด้อระวังเด้อ
อีส่งไปส่งไป
นี่นี่มาหาไปแล้วเปี้ย
เอาหญ้านี่เอาใบไม้นี่แม่เจ้าเกือบเดียวทั้งหลังเนี่ยต้น
นั่นน่ะอยู่หลอดไฟอยู่หัวหมอแบตน่ะ
ต้น บัก
อืม
ไฟเนี่ยง่าไม้เนี่ย
ตายแล้ว
ทั้งหลังมึง
ตายปะ
ตายแล้วฟังเสียงครับ
ฟังเสียงแล้วครับผม
ข้าจะส้มวิวอยู่
<laughs>
คือบินแม่นตายเลย
สัตว์หัวไหลกูเลย
ข้ายืนบนใส่ขาเจ้าอีกนึงจับเงิน
เขาควันเดียว
เอออีหลังนี่แม่งอาถรรพ์ดีว่ะ
โอ้ยมึงจะหนีบน้ำเลยออกกันนึง
หนักเลย
เฮ้ยหัวไม่หรอกหัวหัว
เฮ้ยจ่อห้างก่อนระวังระวังปิดไฟไฟ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
มันจ่อ นั่นเอา
ไหนล่ะ
ออกมาเจาะหู
อืม
ระวังเด้อเบื้องอีเด้อ
ค่อยๆ
จอย
เฮ้ย
ค่อยๆ
จอย
มีน้ำมานึงอยู่ไป
จอยจอยไม่ต้องรีบมันสลบแล้ว
อย่าค่อยๆเต็งๆใจเย็น
มาตั้งพี่นี่มีน้ำมานึงอยู่นี่เห็นว่ามันติดกับน้ำอยู่
ว้าว
โอ้ยรุนแรงเถอะเนาะ
เดี๋ยวไปเอาถุงก่อนครับ
บ่น้ำกับตัวนั่นติวมีมีอันนึง บ่กับกันปีกพึ่งพึ่งนี่เขารู้จักอยู่
ปล่อยเล่นเล่นมันจะเอาถุงยาง
กระปีกเพื่องเพื่องแล้วบอกมือนั่นเอาหั่งโอ้ยหลอดบ่เนาะบาดเนาะ หนีบจะมารุนแรงเถอะเนาะ
อยู่บ่ขาดได้
บ่บ่อันแม่มีน้ำผิดหนีบน้ำซะก่อน
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อนี่นั่น
ไปเลย
หนีบซุ่มน้ำซุ่มหยังน้ำมันน่ะมันดิของ
หมดแล้ว
บ่นี่แม่เนี่ยน้ำมันนึงอะ
ที่ต้นแก่น่ะต้น
อยู่เดียว
บ่นั่นน่ะ
นั้น ติ้วน่ะ
ปกติวิ่งไงเหรอที่
พี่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 
เนี่ยตรงนี้ไม่ต้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยักเข้าไปยักเข้าไป
มีน้ำนึงอยู่นะเออหนีไป
ยาเข้าไป มันติแตกหั่งมันตินั่นบ่ได้โอ้ยขาดซะเนาะหั่งหลุดซะเนาะ
หนีบ่หมุนหมุนก่อนต้องหมุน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 
สู้สู้ไปนะสู้ไปนะสู้ไปนะ
ห่าง
รอบสองนี่ยายมันหลูเด้อมองตัวนี้
เออ
ควายเบิ้ง
นี่หนีบ่ควันรถเป็นไงหนีบ่ควันมันเลยก็ได้
ขาดแล้ว
ขาดไปละ
บ่บ่หนีบ่ควันเท่งนี่ไหมนี่
เออนี่
บ่ นี่บ่นี่ไหมนี่ไหมนี่บ่ตัวนี่ไหมนี่ไหม
เอาอยู่เอาอยู่เดี๋ยวสู้ไปได้สู้ไปได้
เดี๋ยวเอาถุงมาครับเออหามึง
<laughs>
ไม่สิจ่อย
เสียงกันนะจะแย่งใส่ห้าง
เดี๋ยวเอาถุงมาก่อน
บ่มันบ่จอดหนีบ่นี่เลยเนี่ยหนีบ่ควันมันเลยมันสลบมาแล้ว
อุ้มอุ้มทั้งไตไหม
เอออุ้มไปแล้วคนหนึ่ง
อุ้มไตอุ้มไต
เอาออกแล้วไป
หนักเลย
ไปแม่ค่อยๆเด้อทุบลมเสียหอมเสียลูก
ระวังเด้อ เอา
อับบุนี่
เนี่ยยัง
เอา
พี่ออกมาทั้งพี่
ยังเสีย
ไอ้โจมารับตัวมันน่ะ
ห้างมันเคยเลย
ได้แล้วครับมันอ่อนมันอ่อน มันสั่งเฮ้ยอย่าไปถือจอบมานั่นอย่าเฮ็ดซ้ำหามานั่น
ห้างมันเละดิห้างมันอ่อนนึง
เป่าลองเป่า
งานอะไรนะผม
บ่เดียวบ่สำลีเบิ่นละบ่
มันเด็ด
เป่าเลย
นี่ตำในกลางนี้
เป่าเป่า
พี่พี่สวดเราเบียนนั่งมันทะลุเลย ไปเฝ้าไปเลย
สำลีอันธรรมดามีบ่
ไหววะเนาะนี่
อย่า
ถุงบ่ได้มาก
โอ้ต้อง
บ่นี่ไปนี่ <laughs> หาสุกเสือน
ไปฟ้าไป
ไปไป
เอา
ไปไป
ไปสั่น
เรียกไปเกี่ยวกัด
เอาบ่มีของบ่เนี่ย
ผมดูรถ
มาถึงแล้วทาเครื่องแล้ว ครับผมนี่
ถึงแล้วครับรังนิ่มมากครับฝนไม่ตกแต่ว่าสงสัยจะก่อใหม่ครับ
อุ่นให้เบิ่งส่องว่างบ่ต้องกวางไหม โอเคเอาเบิ่งข้างในครับผม
นี่ครับบูออกมานี่ครับหนำผมครับ เฮีย โปลกปกเลยครับ
ไม่มีแนวตัดเลย
ครีมครีมอยู่ในถุงพายเขียวน่ะ
พูน ในกระแจงรถ ตัวทอนเราไป
เอาเอามีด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 ตัดเลย
นี่นี่ไปนี่ตัวมีตัวนี้ฟันรถ ไปก่อนเลยนะใหญ่ไปห้างรถ ทำเวลาครับตอนนี้ ห้างก่อนกัดห้างทะลุ
เดี๋ยวครับรอลวดแป๊บนึงครับ
ไป
เนี่ย
มีหูมันนะ
ผ่านปล่อยไฟกำลังจะมัดครับ
มันมัดหัวเลย
มัดหัวไม่กันเดียววะ
เออ ห้องนั้นพอจัดเลยเด้อ ห้ามบ่เบิด
เอาตอนนี้มัดหัว
ไอ้โจคอยเบิ้งในโจปากหน่อยปะ
สองสอง
นั่นน่ะ
โจมได้นะ
ไอจะทำเป็นหยดน้ำเอา
โจมใต้นะมันมัดได้ปะ ไอเดียดก้องก้อยก้องก้อยขึ้นคนนึกว่ามันอันนั้น มันนึกว่าสิไปน้ำว่าสิไปน้ำเบิ้งตัวสั่น
คันนี้สั่นล่มตีดิแกงดิ อันบ่ขึ้นไปติดน่ะ
มอง ผมจะลอง
ตีค้อน
นี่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 
มันล่มแกงนี่หนึ่งสิมันเบา
บอกยังว่ายังผมจะลองทำแบบหยดน้ำผมให้มันก่อขึ้นไป
พอเจาะเจาะไว้ลายหูมันก่อเร็ว
บอกอย่าไปหาเจาะอันตรายมึงไปเห็นแขนกูอะ
ออกมาตัวเดียวจริงออกมาตัวเดียวก็ได้เลี้ยงเลยวะ
เอาเพราะตัวเดียวได้เรื่องเลย
หูแตกข้างล่าง เจาะข้างล่างให้มัน ปล่อยมันก่อไว้
ลังเขาระวังเลยห้างสีก็ลังอะไร
จำได้บ่ล่ะมันอยู่แนวเนี่ย
นี่แนวมัน
เอาคือเอาออกทางนี้วะ
เนาะ เปิด เอาหรือไป
หมุนหมุนเลยบ่หมุนหมุนเลยบ่
เลยปืนเลย
โอ้ตรงเป๊ะอยู่
แม่นบ่
แม่นแม่น
หมดโอ้ยตรงอยู่เว้ยฟืนอยู่ฟืนอยู่
มันปืนไป
นี่ครับถาดตรงครับ
มาแล้ว
หาตรงอยู่ <laughs> แต่ว่าทิศทางนี่บ่ค่อยเหมาะปานใดนี่
สองหนีเลย
หันเข้าในบ้านครับ
หมุนไปพูดเมียง หมุนออกมาพี่เมียงหมุนเลยหมุนว่าสองเส้นน่ะนะ
เออหมุนไปทั้งหมดที่หมุน
เออ หมุนมาเลยมันเลื่อนเลื่อนหากันได้ยีดอกเออ
แตกครับ
แต่ครั้งมันมันจะกอไม้เร็ว
กระยากระยะ
หมุนไหมมันยังบ่ตรงนี่พี่พี่
แต่ก็บ่เป็นหยัง
เอาละเอาละเอาละ
เออโอเคมันสิขึ้นนี่หน่อยนึงดอกเอา
เอาพ่อพ่อโอ้คือแจงแต่นอนล่มตีมัน
โอ้ยมันขาดแล้วไปเอาไม้ไปรวดไหมวะ
รถรถ
บ่ตรงเลยนะข้อนบ่ตรงแล้ว
นี่ตัวข้างนี่
มันแหงเปิดอะไรบัดนี่นะปัญหามันนะเอาสลีอุดขึ้นไป
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เอาคันนี้ยกคันนี้ไอ้น้องยกคันนี้
อีก
ตรงไหมครับ
ยกคันนี้ยกสูงสูงเลย
พอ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 ละ
โอเคไหมครับ
พอละ สั้นบ่ตรง
สั้นเนี่ย
แต่ว่ามันมาทางข่อยที่ปัญหามันหูมันอย่างนี้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับว่าแต่เข้าไปในบ้านผมจะขึ้นบ้านไม่ได้ครับ
บ่แล้วมันสิมีหาข่อยเหรอ
นะครับหลังนี้ปกติอยู่
สั้น
ตรงอยู่ตรงอยู่
โอ้ยมันฝืดเลย
เอาไฟไปไกลนะเพราะเลยอุดปั๊บไว้ย่ำมันบินออกมา ปากโปดิบ่ว่าจะไล่โป
ไล่กู
<laughs>
โอ้บางคักฮะส่องเห็นมีแสงสอดออกมา
สมบูรณ์มันกัดง่ายเลยไหม
จับเบิ้งหนุ่มๆเลยข้างล่าง
ไป เก็บไป
เรื่องไปว่าบนแน่นอนเลย
ครับผม ผ่านครับ
นั่งหัวให้
ครับเบิ่งไกลครับ
ครับผม
ข้างในครับ
ตัวกำลังฟื้นครับดุกดิกดุกดิกอยู่
โอเคครับผมเครื่องขยับตัวได้แล้วครับผมเราอยากจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมฝากติดตามช่องวัยรุ่นร้อยแรงนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ